เออเข้าใจอยู่หมากเจ้าก็ดี
หน้างานพี่น้องครับเมื่อเลี้ยงเป็นโต๊ะจีนครับพี่น้อง
บัดนี
ป้าดเถอะ มีโต๊ะจีนเขาจะเขาจะจัดไงขนาดครับพี่น้องงาน
ยินคำจาไม่ออกเท่า
ป้าดเวทีเฮาครับพี่น้องครับ
ยาคู่เหงาปันภาคไก่เป้าออกเอ่ยถึงความใน
โอ้ล่ะ งานบางไงเลยพี่น้องนะครับมาฮอดหน้างานแล้ว
ตอบสำเนาไม่ออกเท่าผู้ไม่ได้เฮ็ดลูกเคยลาม
แล้วจะเอารถเขามาจอดนะครับบัดนี้ ป้าด เขาเจ้าจัดยิ่งใหญ่ขนาดครับ
ฟังคนหนึ่ง
มีโต๊ะจีนมีอันนี้พร้อมนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เป็นงานเลี้ยงงานโต๊ะจีนคนนอกสิเบิ่งจังไหนเนาะบ่ได้เนาะเลือ
เมื่อคุณเอ่ย ขอโทษต่อว่าจา
คือเบิ่งคือบ้านเฮานี่บ่คนนอกก็ดิ
ควร
<laughs> หน้าเวทีก็ว่างหลายอยู่ดอกพุ่นน่ะ
คอยลุ งในปงศีล
อ๋อโต๊ะจีน
อย่าเสียเงินในพงแป
สุดยอดเลยงานยิ่งใหญ่เลยไฟประดับเยอะมากเลยนะครับพี่น้อง
ง บอกให้จึกซื่อๆแต่เบาหวานขึ้นวันนี้
นี่ครับ
เออเถือกหรือแพงเอาแดง
หน้าห้านหน้าเวทีครับมื้อนี้ครับโต๊ะจีนเต็มเลยครับพี่น้อง
ไว้ ก็ยังใครก็สิ่งอื่นนำเป็นเท้าพบจะได้เดินคล่องกันนานคนสาเหตุจะเป็น
หน้าห้านหน้าเวทีมื้อนี้ครับโต๊ะจีนเต็มเลยครับ ป้าโถ
เรื่อง
สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับโอ้ย ตื่นขึ้นมาคือเป็นจังซี่เนาะบาดนี้เนาะ <laughs> เมื่อคืนนี้ เพี่เขามาอันสองห้องไปมาเบิ่งอัน สายชน ทางนั้นปลุกลูกกับสร้างหน่วยไปเบิ่งดูตื่นไป รถข่อยคือเป็นอย่างอ่อนๆ ไปซื้อมาม่าแต่เมื่อคืนพุ่นละนะครับซื้อมาม่ามาว่าสิมาเฮ็ดแข่งขันกินมาม่าบางทีล่ะ เต็มอยู่นี่มีแต่มาม่าเต็มท้ายรถอยู่ มาม่าเต็มเทียบเลยเนี่ย ซื้อมาม่ามาเฮ็ดแข่งขันกินนั่นแข่งขันกินมาม่าจากพี่ลูกท่อง นะครับ แต่ว่าตอนนี้ทีมงานข่อยตื่นเบิดไปขึ้นไหนบุนี่เบิ่งดูครับพี่น้องอ่ะสวัสดีที่อรัญญประเทศคือว่าสิไปลงกอกลงเกลือไปบ่ซะนี่เดี๋ยวมาถามเบิ่งก่อนแต่ละคนตื่นไปล่ะ ฮิโหล ฮิโหลเหล
อุ้ย
ตื่นไปเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ใส่ละผู้ชายคือมานอนกับผู้ชาย
ผู้ชายอยู่ใส่ด้วยนี่
<laughs> พี่บอยสิเห็นได้แน่นอนกับผู้ชายนี่เอาไปเสี่ยงหน่อยติ
เอาไปเสียงแล้วค่ะผู้ชายไปเสียงเรียบร้อยแล้ว
ว้าว สร้างน้อยไปใส่ล่ะ
เอาสำหรับอยู่อีกห้องหนึ่งเลยค่ะ
อยู่กับปุกลูกอืมไปบ่เนี่ยลงเกลือลงหยังเนี่ย
กระปุกลูก ไปค่ะไป
สิไปขนมาม่าลงไว้ครับไปลงเกลือบ่ได้เด้ค่ากับบารถบ่หายเด้นี่
โอ้หายได้เนี่ยตีอีนี่
นั่นแล้ว
ยัดเขาแน่นอนรถกันค่ะ
โอ้คนบ่มีหม่องนั่งแล้วหมายถึงว่าลงแล้วจังยัดเขาติ
อ๋อไปคนผุนก่อน
เออเฮาเข้าไปนี่แหมไปหาเสียออกก่อนแม่ส่วนเสียออกไปนำตัว
โอเคค่ะ โอเคค่ะแมนแมนแมน
เนาะ ไปเก็บของสั่น
ไปเฮ้า
เก็บของขึ้นรถ
ไปทำฟังหน่อย
ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งมามา
อาบน้ำไปบัว
เบิ่งดู มาเบิ่งดูอาบน้ำไปไปเบิ่งดูตื่นไปไปเบิ่งดู <laughs> ห้องนั้นแม่นวะเฮ้ยเปิดประตูแล้วแสดงว่าตื่นแล้วไปจังไหนแข่งขันมามาว่าจังไหนได้ไปถามเบิ่งดูลงเกลือไปบ่ถามเบิ่งดู
เออ
ตื่นไปมันอาบน้ำไปซะนี่ อ่า
มันคือประกันหยิบเลย
ใช่ล่ะ
จะมาเปิดเอง
อยู่บ่ล่ะ นี่เฮ็ดตามตามอยู่บัดนี้
แม่อย่างนั้นนี่เนาะ
มีงบัดนี้ สิแข่งยามไหนมามานั่นแม่ ไปบ่ลงเกลือนั่น จังไหนเนี่ยเอาจังไหน คือมิดคือมีแต่ที่เงี้ยนี่
ลักหมุน
เออเออผู้ใดในห้องน้ำนั่น ว่าซั่น
สัตว์อื่นสัตว์
เออว่าซั่นว่า โอ้ย ห้องตัวใดก่อน
เอาละหาเลย
ห้องละห้าร้อยอืม เบิ่งนะครับพี่น้องห้องละห้าร้อย มีแอร์มีหยังครบแต่ว่าบ้าน รีสอร์ทเป็นหลังเป็นหลังอยู่ดอก หิวข้าวแล้วไปเถอะเว้ย
อืม
แล้วไปสร้างน้อยไปไป
อืม
หากินข้าวสักวันเนาะคันสิไปลงเกลือกันยังว่ากัน แข่งขันนั่นกินมาม่ากับพุ่นละมื้อแลงพุ่นละเบิ่งส่ง แดดร้อนๆพุ่นละทีมงานพร้อมเพียงเฮียงหน้ากัน ไป โอ้รถข่อยบ่ได้ล้างแม่โอ้ยหมุนออกลากอยู่ โอ้ยรถยางอ่อนอีหลีนั่นว่าแล้ววะ มันคือเป็นแลนบุบบับบับอยู่ซั่นนี่ระยามแลน ไปไป โอ้ยอาบน้ำซ่ากูโมเนาะอีแม่
ขี่เต็มสวมอาญะ
ป้าดโถกินเต็มที่ขี้เต็มส้วม
ใช่ใช่ค่ะ
นี่มามาเอาสิไปเฮ็ดอันแข่งขันกินมาม่า ป้าดจะได้ซื้อมาม่ามาตั้งว่า สองพัน ว่าแต่ได้อันผู้สนับสนุนเจ็ดร้อยนึงนี่เฮ็ดจังได๋นี่เหลืออยู่ พันสามร้อย พุ่นน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งก็ให้ดอกพ่อ
จะได้สิได้ทุนคืน
ไว้ว่าแต่เขาก็แค่แค่เจ็ดร้อยที่เหลือเขาก็ขายหลังหันแรง
ก็จังว่าจังซั่นล่ะซื้อมาเพื่อบ่แม่นหยังดอกซื้อมาเพื่อไปขายนี่ล่ะ
อ่า
เอาไปขายยามมื้อแลง
โอ้ยต้มโค้งตัวแสบ
แม่นบ่
แมน
อ่าตุ่มโค้งคือทางโค้งบ่ <laughs> ไปเอื้อนกันมาต่อไปมันสิสวย หากินข้าวกินน้ำบักเสียออก มันสิอันถ้า บ่แม่นหยังเด้ ของอยู่นำบักออกหลายอยู่เด้ สายดาโซนสายมาเด้อ สายโซน ไปไป สิไปบ่ลงเกลือลงเกลือนี่ กันไปสิเอาของไปลงไว้ก่อนนี่บ่ได้ได้เอาใส่หลังรถไว้นี่หายเด้นี่ ไปลงเกลือไปจอดรถ
เอาเขาจะนั่งเขาจะเอาขนาดรถ
จอดรถตัวที่เอาคนเด้
เอาเขาจะไปเที่ยวแหม่เขากับขนาดรถ
ก็นั่นแหละว่าสิเอาไปอัน ไปเทลงไว้หน้าพุ่นไว้หน้างานพุ่นไหมเทิงน้ำเทิงหยังนี่ไหมมันจังบ่ได้ขนยาก เฮาขนลงไว้พุ่นว่าเฮากลับมาเฮาจังเอาใส่รถคือเก่าไหม คันไปลงลงเกลือบัดนี้ขนเข้าหน้ารถบัดคนมาก็มาขนออกคือเก่าน่ะไหม
เฮ้ยบ่ได้ยากดอก
ไปซั่นไป
เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
ไปไป บ่สิเข้าไปเบิ่งอันของน้ำออกออกน้ำเด้เทื่อมันไปเก็บไปไปหรือจังไดถ่ายอยู่บ่จัก
วานรถออกไปแล้วมันโทรหาข่อย
เด้ของนี่มันเก็บไปเฮาไป
ก็สิเก็บ
สาดเสื้อผ้าห่อนหมอมุง ไป
มันว่ารถสิออกไปแล้วแล้วว่าเก็บของรถมันเลย
อืมเทิงปลั๊กไฟเทิงอีหยังแหน่ผมเอาท่อนกัน มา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 เอามาพี่ส้นสายเจ้า เออเอา นี่เห็นบอกของหลายๆนะไปไว้หน้างานก่อนเฮาจังไปลงเกลือไหม มันจังสิบ่อึกทึกคือโคมนี่พัดลมมีหยังเฮาสิลงเบิดเด้นี่ ล่างเรื่องมันบ่ได้ได้เอาไปบ่ได้นะหายเด้ อันตรายได้ไปลงเกลือนี่ เขาต้องไปลงไว้หน้างานก่อนปะเข้าไปหน้างานก่อนสั่นโอเคไปจวดโอ้มากองกันอยู่บีบดตัวนี่ปาดผู้ใดได้เนาะอยู่นี่ คือโพดคือโพดใช่เนาะปาดอาจารย์โมกุกอาจารย์อุเทน
ครับผม
น้องโต้
มาฮอดกับถ่ายคลิปโหลดเนาะ
เอา
โอ้โหจัด
คนถ่ายคลิปแหม่บ่ฮู้จักจังได
อันนี้ถ่ายกับสิถ่ายคือบ่ไปถ่ายอยู่ห้องน้ำพุ่น
เราแนมเห็น เราแนมเห็น
โอ้ยดันฉี
เราแนมเห็นอยู่เราทำท่าว่าซื่อๆเด้เดี๋ยวนี้คนน่ะเงือดอยู่ดอกเว้ย
นั่นติ มาฮอดกับถ่ายขอบถ่ายคลิป
กินบ่มาม่าน่ะกินบ่มาม่านั่น
มามาเบิดอายุหั่นบ่
เออมาม่าเบิดอายุน่ะ อ่าพี่น้องครับผู้ใดซื้ออาจารย์เมื่อกี้บ่ต้องซื้อนะครับเด้อแต่ว่ามาม่าเบิดอายุครับพี่น้อง
พูดมาแล้วเหรอ
ฮะ
มาตีดามี่
เอาไปเข้าไปหลังงานอยู่ไสหลังงานน่ะ
ไปเลี้ยวไปดีก็ได้ยืดเลยอ้อมไม่หอดเลยไปเส้นนี้ก็ได้เลี้ยวไป
เต้ ว่าสิไปลงเกลือไปนำบ่เนี่ย โมกุก
โอ้อะไรครับผม
ไปลงเกลือไหมไปหาซื้อเกลือสินเท่าจักสองถุง
โอ้ยตลาดซื้อตลาดเพิ่น
ซ้ำนี่ก็เอาเนาะ
ค่อยหลายโพดวะ
ซ้ำนี่ก็เอา
คนที่เล่นเนาะ
เรียนเบิดละ
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
ช่วงนี้เงียนเรียนนะช่วงนี้เงียนเรียนเรียนอย่างเดียว
เงียนเนาะเดี๋ยวงานดูดีเนาะ
เออ
เอาของมาขาย
เออ
พอขาดตามฤดูกาลเนาะ
แม่นแล้วมามาตามฤดูกาล
มามาตามฤดูกาลครับตอนนี้เมื่ออายุแล้วครับตอนนี้
แม่น ครับช่วงนี้มามาตามฤดูกาลครับพี่น้องแต่ว่าเด็ดปีกให้สุวรรณแล้วล่ะ
วาย
โอ้ยอันนั้นมันอันนั้น
ใส่กีพร้อม
ใส่ใส่โอ้ยอันนั้นมันป่าตัวขนาด
โอ้ย เตะจีป้อม
เอาตีจิ๊บผม
ปลายังสิไม่ปีกเลยนะ
เอาป่าไม่ปีกเนาะ
โอ้ปลาบิน
เออ
ไปบ่เนี่ย
ไปใส่
เอาติมไปยังปลาน่ะ
ไปใส่
ไปตลาดโรงงานเกลือ
ฮะ
ตลาดโรงเกลือไปซื้อเกลือสิเท่าจักสองถุงก่อน
ไปรถไปสิฝาก
ฝากยัง
ไปไปฮอดเท่ากันเจไป
คือว่าเขาสิจับสลากมื้อแลง
ไปว่างบสองร้อยไหม
อ่า
แต่ว่ามีหยังกะสิซื้อน้ำส้มน้ำผสมผสม
แล้วบัดนี้ บัดนี้มื้อแลงเตรียมตัวเด้อมื้อแลงนะสิมีการแข่งขันกินมาม่า
ฮะ
แข่งขันกินมาม่าจากพี่รูปทอง รางวัลที่หนึ่งห้าร้อยรางวัลที่สองสามร้อยรางวัลที่สามสองร้อยแล้วก็รางวัลชมเชยอย่างละร้อย
โอ้
มาม่ากระป๋องหนึ่ง
เออ
อ่าให้กินปี๊ดแล้วก็กินนะ
ให้กินมันก็กัน
เออห้อนก็เป่าเป่าเป่าก็เป่าแล้วแต่งสินะ
เออ
อ่า
ไพ่สิสู่ไฟประเภทเรื่องกินเนี่ย
อ้าวอาจารย์เมื่อกี้ลงวะ
ไปส่งยันไปขี่เขาก่อน
มันมันฮ้อนดิ
โอเค
น้ำแน่น้ำแน่
น้ำเลย
ภาษาอันภาษามามาแต่เขาปุ่นสามโขก็ยังกินมาแล้ว
ได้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  อืม
บ่ครับแข่งกินบักพริกรางวัลที่หนึ่งพันหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งหาร้อยเด้อ
อ่า
โอ้บ่คุ้มกับขายขี่แตก
บักพีกเอามายังบักพีกแล้วเอามาม่านี่
เอาแข่งกินบักพริกแล้วมันเอาไปได้กินได้ก็ได้เงินเมีย
อ่า อ่า
มันกินได้อยู่แล้ว
บ่บ่บ่เผ็ด
เอาสิเดี๋ยวมาเลี้ยงช่วงบ่ายๆพอกันบ่าย
งั้นไปหม้ออะไรตัวก็รอดก็หัก
เอาเอาประมาณบ่ายสี่โมงแลง ห้าโมงแลง
สำนักงาน
นี่สิสำนักงานสิเดี๋ยวนี้อยู่หน้าห้านนี่
อยู่นี่เลย ล้างห้านนี่แหละ
จัดอยู่หน้าห้านนี่เลยหลังห้านนี่เลย
นี่ ไปตัว
ไปแล้ว
โอ้เรื่องเนี่ย
รางวัลเพิ่นให้มาแล้วโอ้ยยังบ่ทันได้เข้าใจอยู่แม่นี่ก็ดีแม่
โตสิหาโมงเล่นก่อนเดี๋ยว
คนจะได้มาเข้าใจยากแท้
อยู่นี่อยู่หลังห้านนี่
โตตี
<laughs>
เรื่องฟังฟังคนนี้
อันนี้พวกกับไปตัวให้เจ้าไปพวก
ไปไป
เราเบิ่งหนังโป๊อยู่เราก็เลยเข้าใจยากจัง
กันมากไปพวก
โอ้ว่าซะสิ
เออ
ไปเอาของไปลงไว้หน้าเวทีก่อนอยู่หม่องใด
โอเคครับ
บอกเสียออกอยู่พุ่นแล้วแม่นบ่
ไปไปแล้ว
ยังไปแล้วเดี๋ยว
ไป โอเคครับครับ
อยู่หาลาลูกน้องเจ้าหั่น
ผู้เจ้าอันกำลังสิไปมาดิ
เอาไปเลยปะปัก
แม่นแม่นเออเอาออกมาก็ได้จานมา
ดีผมผมเอาตัวนี้ไปใส่เกลือพุ่นเพราะว่าผมจะเอาปัก
ก่อนสิเอาอัน เสียไปไว้น้ำบอกออกพุ่นละเอาสาดนี่ก็สาดบอกออกตัวนี้
งั้น
เออ
ไม่ผมเอาไปนั่งอยู่
เออ เอาโอเคเดี๋ยวพอกัน
ไม่หวานป่ะห้อง
มีปักอยู่ ตัวมีปักใหญ่อยู่
ไปเดี๋ยวเขาไปก่อนไปหลังห้านก่อนสันโอเคครับ สาธุปู โอ้ลูกหลานรบกวนเมื่อคืนนี้เอา อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขุสุคนปาดโถนี่พี่น้องครับมาหอดหน้าเวทีแล้วครับบัดนี่
กายสวรรค์สมมา ศาสดา
สุดยอดเลยครับปาดโถหน้างานครับมื้อนี้
เมด สิ้นเมือง นั้น
หน้างานหน้างานมื้อนี้พี่น้อง
ตามเมืองเทียนบ่มองคำ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
อีกละคำว่า
โต๊ะจีนบักหลายเลยครับพวกนั้นเขาเจ้าจัดโต๊ะจีนครับเนี่ย
มองมนคำคำสอนทศพลแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์ยังโจ
เนี่ยจัดเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเลยครับพี่น้องเนี่ย ปาดสุดยอดสุดยอด เวทีก็ตั้งแล้วล่ะล่ะ
โกบ่ไม่คงไว้
นะครับ โต๊ะจีนกำลังลง
สังโย
โคน
ม นำไม่ออกเลยสิว่าอาตมาต้มเม่นศิลปบ่ไตห่วงปีมาลวงก็คือตาย
ซื้องานอย่างงานเพิ่นเอาไปเบิ่งงานก่อน เวทีเราก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล
ขันยังนอนในห้องนั้น
้ว
นั่น
เนี่ย
สิมาขันปีนี้ปีมาโรง ก็ถือกนี้
นี่ครับงานครับพี่น้อง
ปีสิบสองรา
ซื้องานเพิ่นนะครับ งานทำบุญฉลองอัฐินะครับ
ศีอาตมาบ่นับเนื่องย้อนเป็นเรื่องแห่งพวกพาม
นี่ ปาดคัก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 
นั้นเพราะฉะนั้นขอบอก
งานใหญ่แห้งพี่น้องครับโต๊ะจีนบักหลายโต๊ะเลยนะครับ
ย้ำ ลง บ่แม่นมารง หูสักที่ลงที่จากก็แม่นตายไว้ มีอะไร
เดี๋ยวรถไปจอดหลังเวทีก่อนพี่น้องบัดนี้
นั้น อย่ามาเวียนกระทำถอนสาวนาดอนยัง้เคยกลัว
มาหอดแล้วมาหอดแล วเอารถไปจอดหลังเวทีก่อน
ห้างสิศึกไปเป็นผัว
สิพาน้องๆไปตลาดโล่งเกลือไปหาของมาจับรางวัลมื้อแลง
สาววันไปลูกเจ้า จะมาเว่า
นะครับทีมงานเพชรลำเพิ่นจับรางวัลมื้อแลงนะครับพี่น้องโอ้สุดยอด
ให้เมื่อยทาง ลำ เข้าใจตาของอ่างบ่แม่น
ปาดโต๊ะจีนบักคักเลยวะ
เขาได้จักโตบ่พอ
อุ้ยบ่ได้นับแล้วสวัสดี
เขาได้บ่
เอารถไปจอดก่อนฮะ
เขาได้นั่งบ่โตจี
บ่เหลียวบ่ว่าสิให้นั่งหมอลำเนาะปูสาดเอาเพิ่นว่า
ผู้สากันนั่งกะย่ามาแตะได้
ไปหาหม่องจอดก่อนพี่น้องบัดนี้
มาตลอด
เข้ารังห้านก่อนมองได้ก่อนเพิ่นว่าเลี้ยวมองได้ก่อน พี่กองอำนวยการเพิ่นอยู่ไป
เห็นบ่
เออนี่ดิ กู กูเตยว่าเขานี่แล้วบ้างซั่น เห็นบ่
เมียนเมียนเมียนพี่รัดขา
มีไอ้มึง เลี้ยวนี่เลย เข้าหลังเวทีเลยพอดีเลย อืม มีที่จอดไหมล่ะเราวันนี้หลังเวที เวทีแล้วล่ะล่ะพี่น้องแล้วเบิดแล้วนะครับ ทุกตำแหน่งทุกแผนกเสร็จหมดแล้ว อิหยังนี่สาวหางเครื่องลำวงติหรือสาวหางเครื่องเฮาบ่
หางเครื่องเข้า
ฮะ
หางเครื่องเข้า
เอ้าจังซี่ก็มีติ
มี
อีหลีติ
จ้า
โอ้โธ่
โอ้ยกหันกล่องมานั่งผีแม่ขันจะเมืองพ่อสำนี
บ่บ่บ่ ใส่ใส่โว้เห็นคือเหยืออยู่วะนี่ไหม เอ้ย
มันก็ต่างกันโพดที
หันกล้องมาพี่แน่ว่าแต่นั้นไหมพี่น้องไหมเออว้าย เฮาสิไปลงหม่องใดล่ะบัดนี้ของเฮา
แต่ว่ารถบัสมันจะไปใส่ดอกไปเลยดอก
นั่นดิรถบัสอยู่ทางนอกพุ่นพุ่นไหมพุ่นไหม
โอ้
พุ่นไหม เอาพี่น้องเดี๋ยวหาจัดเตรียมสถานที่ก่อนว่านี่สิพากันน้องๆไปตลาดโรงเกลือเอาของลงไว้ก่อนย่านของหายคันเสาใส่รถไปนำนะครับนำหาบักเสียออกก่อนไป
เอาของไปไว้รถบัสมาเข้าปะ
ลงไปเบิ่ง ให้เวลาสิบห้านาทีไม่เกินนี้ ถ้าจะไปหาซื้อของตลาดโรงเกลือ ไปเลยอ้วนเลย อ้าวโอเคพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตเอาสำนีครับสวัสดีครับที่อรัญญประเทศ